ไลฟ์อยู่ไหนหมูสวัสดีครับ
มาแล้วครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้มีเหตุเพลิงไหม้ที่
สำเพ็ง
สำเพ็งนะแต่ว่าเข้าใจว่าเพลิงสงบละสามห้องแถวสามห้องนะ ก็ตอนแรกว่าจะไปแต่ว่าไม่ทันเพราะว่ามันไกล ก็ส่งท่านพลเอกอดิตไปดูแล้ว
ครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งเขาบอกว่าอ่ะนี่อันนี้ฟังเบื้องต้นเลยนะ ก็มีหม้อแปลงระเบิด
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยยังดูไม่ได้ว่ามันจากเหตุสาเหตุอะไรเดี๋ยวคงต้องรออีกทีหนึ่งแล้วก็ก็ต้องระวังพวกนี้พวก ไออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เรื่องเชื้อเพลิงต่างๆช่วยกันดูแลเหมือนกันนะแล้วก็ก็จะยังมีผู้ที่หาไม่เจอหนึ่งคนนะ
อ๋อ
แต่ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไงในรายงานเบื้องต้นเราก็ยังไม่อยากพูดว่ายังไม่ได้รับการ confirm นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เขตหนองแขมนะ วันนี้มีผู้ว่าสัญจรก็ยาก็สรุปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้แฟลตของกทม
อ๋อจากกทมเหรอ
ลูกจ้างมาเอ่ออยู่ จ้าง
มันดูเหงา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 เอา
ไม่ไม่เราก็ทำงานกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนี่กันนะ
ทำงานนะทำงานฮะทำงาน ก็เขาก็ร้องมาว่าอยากให้เอ่อลูกจ้างชั่วคราว
เอ๊ะคลองมันยาวมันจบแค่นี้เหรอ
นี่อยู่น้องนู่น
ไม่ภาษีเจริญที่ภาษีเจริญ
ใช่
แล้วคลองมหาสอนจบแค่ไหน
นี่ไง
อ้าว
แล้วไปสุดกระคลองนางเทียนนู่น
อ๋อก็อยู่แค่นี้
ตรงบ้านลงในบ้านสู่ประเทศนู่น
น้ำไหลลงคลอง
นี่ไงตรงนี้สำคัญละตรงนี้หมดเลยแหละ
ภาษีเจริญ
แล้วก็ใต้สะพานสูงท่าน อันนี้คือน้ำ น้ำต้องดูดจากเอ่อมวลน้ำจากของหมังสอนมาลงนี่
อ๋อ
แล้วจากนี้ก็ไป สู่น้ำฟาร์มหมังสอน
อันนี้ภาษีเจริญ
ใช่
แล้วออกท่าจีน
ใช่ใช่ครับบอกท่าจี
อ่า แล้วตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ทำเขื่อนอยู่
ครับ
ทำเขื่อนเพื่อให้มันสามารถขุดลอกได้แล้วก็น้ำไหลดีขึ้น
คือตอนนี้ถ้าเกิดหน้าฝนให้หยุดก่อนได้
อืม
นะฮะถ้าหยุดแล้วพอพอหน้าแล้งเนี่ยทำได้เลย
อ๋อ
ก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อันนี้ต้องถามสเก็ตด้วยเขานะ
ครับฮะ
แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้พอก่อสร้างปุ๊บเนี่ยทำให้น้ำมันระบายได้ช้าลง
ใช่ครับ
ก็ดันให้เกิดน้ำท่วมในหนองแขมแถวเพชรเกษมได้
ใช่ครับ ครับ
ต้องเร่งรัดมันช้าช้านานไหมครับเนี่ย
ก็คิดว่าถ้าเราหยุดช่วงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ระบายน้ำได้ไปบางส่วน
แต่ดูน้ำก็ยังไม่เน่ามากนะ
โอ้ข้างมัน
แต่คลองที่ยาวเนี่ยกี่กิโลเนี่ย
ยาวยาวมากเป็นสิบโล
นะ
ครับ
ก็เป็นจุดหนึ่งของปัญหาที่ประตูน้ำ
อ่านี่ประตูน้ำ
แล้วปั๊มน้ำนั่นคือปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มข้าม
อะไรเครื่องเครื่องสูบฮะ
เครื่องสูบน้
ต่อไปต้องย้ายมานี่
อันนี้ของเอกชนครับอาจารย์ตัวนี้ของเอกชนครับเขาจะบล็อกน้ำเอกชนครับตรงนี้เป็นท่อพญานาคครับไว้ติดตั้งหม้อแปลงเพื่อจะ
ำอ่า ฮะ
ก็เดี๋ยวต้องต้องย้ายมาไม่ใช่เหรอ
บล็อกน้ำทำสถานีครับ อะไรนะ
ต้องย้ายเครื่องสูบมาตรงนี้
ครับเขาทำเขาจะบล็อกน้ำตรงนี้ครับเพื่อทำสถานีตัวนี้ของเอกชนครับ
ใช่ใช่ฮะ ครับ
เอกชนบล็อกได้เหรอ
เพราะเขาต้องบายพาสน้ำครับอาจารย์ครับช่วงที่จะบล็อกน้ำครับทำสถานีครับ
อ๋อเอกชนคือผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาครับ
อ๋อ
เออ
ผู้รับเหมาครับ
อ๋อ
งงนึกว่าเอกชนมันบล็อก
พูดให้ชัดเจน
ครับ
อืม
แล้วถ้าเรือสีเรือก็เลิกเดินเรือแล้วเนี่ย
ยัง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 วิ่งอยู่
เดินครับ
ยังไม่วิ่งแล้ว
เงียบเงียบอยู่
ยังไม่วิ่งเออแต่คนก็อยากให้เดินเรือนะ
เงียบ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  ก็ต้องรอให้เรียบร้อยทุกอย่างครับ
โอเค
แล้วน้ำเน่าก็มีอยู่ในนี้ปลา
อันนี้มันสะพานอ่ะเนี่ย
สะพานเนี่ยตรงนี้สมควรสร้าง
สะพานไปยังไงเนี่ยยังเดินได้ไหมเนี่ยถ้าแต่ก็เดินดูดิ
อ้าวอ้าว
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเตะผม
ลองดูเดี๋ยวดิลุกไปเดินไปดิ
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
ไปไม่ได้หรอกพี่อันตรายครับ
เฮ้ยไม่ต้องไปหรอก แต่ข้ามไม่ได้ใช่ไหม
แข็งแรง ฮะได้
ข้ามไม่ได้ใช่ไหมหมดใช่ไหม
อันนี้
ไม่ได้
ซ่อมได้ซ่อมได้ท่าน
ถึงแค่นี้ครับสะพานมันขาดถึงแค่นี้เอง
อันนี้ซ่อมได้ครับซ่อมได้
ดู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 หน่อยที่ผาเดี๋ยว
ซ่อมได้ซ่อมเนี่ยซ่อม
แกก็บ้าที่ดีนะเออ พูดให้อะไรทำหมดเลยเว้ยเออ
ท่านมาแล้วนะใช้ได้ต้องเต็มที่เลย
อันนี้เป็นคลองมหาสอนที่เชื่อมมาไกลจากนครปฐมบ้างเนี่ยแล้วก็วิ่ง
ครับ เฮ้ยไม่ใช่มาจากคลองกำนันเทียนคลองไผ่
คลองบางไผ่ครับอาจารย์คลองบางไผ่ครับท่านคลองบางไผ่
คลองบางไผ่
บางไผ่ครับ
ก็เชื่อมทะลุออกมาก็เป็นตัวระบายน้ำจากเพชรเกษมออกมา
ครับ
ตรงเนี้ย
สมุทรสาครใช่ไหม
ตรงนี้นะ
นี่ก็จะทำเขื่อน
มันเป็นแค่คลองอ่าคลองกำนันเทียนบางสุประเทศ
บางผาบางไผ่
เออผมเป็นมาตั้งสามสิบปี
มีคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าไฟยังไม่สงบ
โอ้ตอนนี้ก็ร่มเย็นดีนะ
นะครับ
ป้า
ก็เดี๋ยวรอตรวจสอบกันสักครู่เดียวนะครับ
สบายทำอะไรครับตรงนี้สวัสดีครับ อันนี้ศูนย์สุขภาพชุมชนเหรอเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็เป็นชาวกทมเปล่า
แบบ ซอยเนี้ยไม่มีไฟเลยค่ะ
เอาอีกแล้วนี่ร้องอีกแล้ว
อ๋อ
จริงไฟไม่มีจริงๆมืด ถ้าไม่เกิดเรื่องนะไม่มีหรอก
แล้วเกิดเรื่องคืออะไร
เอาไว้ มีเรื่องอะไรมาทีนึ
อ๋อ
เดี๋ยวจัดการให้ใจเย็นเดี๋ยวให้พ่อพ่อมาด้วยเดี๋ยวดำเนินการ
อันนี้เป็นที่เราหรือที่ใครตรงนี้
ที่ของบ้านใหญ่ดิ
อ๋อเช่าที่เขาปลูก
ไม่
น้ำท่วมไหมตรงนี้
ชาวบ้านก็อยู่
โอ้ถ้าน้ำขึ้นท่วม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 
ท่วมเลยเหรอ แล้วก่อสร้างเป็นไงบ้างมีปัญหาไหม
ตอนแรกก็มีครับตอนนี้ไม่มี
ตอนแรกมีคืออะไร
น้ำท่วมครับ
อ๋อนี่เขาระบายแล้วนะ
ตอนนี้ระบายดีแล้ว
โอเคอยู่กี่คนในแถวนี้โอ้ลมเย็นดีนะครับเนี่ย นี่คลองภาษีเจริญเหรอ
ครับ
แล้วเดินเรือดีไหมแต่ก่อนก็มีเรือเดินดีไหม ตอนนี้ก็เลิกแล้วไหมเหรอ
ครับเรือเรือไม่มีเรือแล้ว
เลิกแล้ว นี่ไปถึงบางหว้าเลยไม่เหรอใช่ไหม
รู้บางแคค่ะ
ไปสถานีบางหว้ายาว อืมแล้วก็หยุดเดิน
มันมีแค่คลอง คลองฝางถึงบางหว้าเลย
นี่แฟลตชาวกทมเนี่ย ดูทุกโตกันนะไม่เคยมากันเลย เดี๋ยวไปดูเพื่อนร่วมงานหน่อยดูที่เป็นไงบ้าง
ได้ครับ
แฟลตที่ของใครอ่ะ
ระบายน้ำ
อ่ะสรุปอะไรนะเอาไอ้เป็นเพื่อนคนจะได้ฟังได้พร้อมกัน
เอาละครับก็ขณะนี้เราก็อยู่กันที่เขตหนองแขมนะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้มีการประชุมเขตหนองแขม
มันผ่านอยู่แล้ว แค่จอดนะจอดแล้วแล้วก็เข้าไปดู ไม่ใช่เตอท่านเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจุดนี้จุดใหญ่และอีกจุดหนึ่งตรงต่อไปเขตแปดสิบเอ็ดเนี่ยที่ใต้สะพานที่จะข้ามไป
ก็ขณะนี้ ที่สำเพ็งก็อยู่ในการควบคุมแล้วนะครับ
อ่ะสำนักอธิบายหน่อย
อธิบายมา
อะไรนะ
คุณผู้ชม
อ่า
ตรงนี้โอเค
อ่า
ก็ยังไม่ได้สงบ
ตรงนี้อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่นี้นะโอเคนอกจากคลองบางไผ่คลองก็มีแค่นี้นะ
อ่า ครับ
ครับ
โอเค แล้วปัญหาคือทำไมต้องทำเขื่อนเพราะอะไร
เออคือของคลองเดินสภาพตื้นเขินนะครับเป็นคลองที่ไม่เคยขุดลอกแล้วก็สภาพการระบายน้ำ
อ่า อ่า
ใช่ใช่
เป็นคลองหลักในด้านเหนือใต้ที่เอาน้ำลงคลองภาษีเจริญนะครับ
โอเค
อย่างคลองพัทวีก็เป็นเหนือใต้เหมือนกันเราจะมี
โอเคโอเค
ด้านขวามือก็เป็นเขตกระทุ่มแบนเอ่อเขตกระทุ่มแบนฮะเป็นเรา
ใช่ครับ
อืม
ตรงเนี้ยมันจุดอยู่เอ่อพื้นที่ของ เอ่อเขตหนองแขมเนี่ยอยู่ตรงระหว่างกลางของกทมและระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำยาในการระบายน้ำก็ต้องเอาน้ำ
อ๋อ
พวกเนี้ยลงด้านใต้ไปสีเจริญเพื่อระบายลงทะเลด้านใต้
อืม
ถ้าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็ระบายออกด้านนั้นนะครับครับในส่วนนี้เป็นคลองบางสอนเนี่ยเราเราเราเขื่อนทั้งหมดเนี่ยความยาวมาสักหกกิโลนะครับท่านครับ
โอเคโอเค อ๋อก็อืม
สีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยเราทำเขื่อนเสร็จหมดละ
โอเคก็เหลือค้างอยู่หน่อย
ค้างอยู่หน่อยที่มีปัญหาเรื่องของเสาไฟฟ้าอาทิตย์หน้าจะมารื้อย้ายตรงวัดไผ่เลี้ยงครับท่านส
โอเคโอเค
ทางมาเยี่ยมนะโอ้โหเนี่ยต้องทำให้เสร็จนะ
กครับ ครับ ที่ปัญหาคือหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการบล็อกบล็อกสะพานเพื่อจะดาดท้ายใต้สะพานเพราะว่าใต้สะพานเป็นดิน
ใจ
อืม
ดินที่สูงมากไม่เคยขุดลอก
ครับ
อย่างเพชรเกษมเนี่ยดินสูงมาสองเมตรก็เป็นหาการระบายน้ำนะครับตอนนี้มันยาวมาสักห้าสิบเมตรเขาดำได้สี่สิบเมตรแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องปรับวิธีการทำงานเลิกบล็อกก่อน
นะ
ใช่
หน้าหน้า
ปล่อยน้ำ
ถูกต้อง
หน้าแรง
ไหลก่อน
อ่าปล่อยน้ำก่อนฮะเพื่อความ
ครับเราก็เอาเครื่องจักรที่เรามีอยู่เนี่ยไปทำการขุดลอกคลองที่ยังไม่ได้ขุดลอกเพื่อทำอย่างอื่นก่อนทำ
ครับครับ ดี
โอเค
คานทับหลังทำ
ดีเยี่ยมดีเยี่ยม
แล้วตกลงมัน
ทำนั่งร้าน
delay กี่เดือนเนี่ย
ตอนนี้ยังยังอยู่ในสัญญาอยู่ครับท่านครับ
ไม่แต่เราดูเราทำ schedule ก็น่าจะ delay นี่
ต้องต้องต้องมีสักสามเดือนนะครับท่านครับ
โอเคแต่ก็ต้องเร่งรัดนะ
แต่ให้ก่อนหน้าฝนปีหน้าครับ
ครับ แล้วเราเราขุดคลองกี่เมตรเนี่ยลบเท่าไหร่
ลบสองจุดห้าเมตรรตก
แล้วดาดดาดหมดไหม
ด่านในช่วงช่วงช่วงปลายเนี่ยครับช่วงคลองกว้างคลองกว้างเราก็เป็นเขื่อนเขื่อนสมอ
อ่า แต่ช่วงใต้พระเกษมต้องระวังนะเป็นสะพานไหม
เป็นสะพานของกรม
เป็นไปเป็นเป็น
โอเค
ทางหลวงครับท่านครับ
โอเคโอเค
ไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ได้
ผมไปเยี่ยมมา
แล้วตกลงปัญหามันคือเราได้ไปบล็อกน้ำมันถึงน้ำท่วม
เราไป ครับใช่ครับตอนนี้
ใช่
โอเค
ก็เปิดก่อน
อันนี้ผ่านแล้ว
เปลี่ยนรูปแบบการทำงานครับ
ได้ครับ
เยี่ยมเลย
โอเค
เหลือที่หนึ่งฮะตรงสะพานสูงพอ ต้องเปลี่ยนเครื่องให้ต้องต้องให้ท่านไปดู เพราะมันสูบน้ำตั้งโอ้โหห้าหกสิบหมู่บ้านนะ
เฮ้ยอย่าไปเชื่อแกมากนะ
จริงโอ้โห
แกฟังหูไว้หูเวลาแกพูดอ่ะเออ ต้องไปเอาเทคนิคมาด้วยเออ ไม่ผมต้องพูดคนกลางไง
ก็เดี๋ยวไปดูดิ
เออ
มาดูแป๊บนึงผ่านทางผ่านทางผ่าน
ไม่ได้ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์เดี๋ยวให้สำนักระบายน้ำดูอีกทีนึง
ใช่เดี๋ยวต้องไปดูนะแล้วเมื่อกี้ท่านประหลัดรับรับเรื่องไปแล้วว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องให้
เออครับ
คือว่าดรสมชาติควบคุมไม่ได้ ตัวเลขรายได้แล้วก็หนี้ก้อนต่างๆของ บี ที เอส ครับแม็กก็เลยให้ความปรึกษาว่าให้ได้หรือเปล่า มันไม่น่าจะตัวเลขพวกนี้เราเอามาจากแม่มันสัญญาครับอาจารย์มันก็จะไม่สาธารณะครับอาจารย์ มันเป็นรายได้ส่วนของกทมที่มันไม่เคย
เอาไปเอาไปทำงานไปทำไงเนี่ย
ต้องไปแปดเอ็ด
ทำไมมันเงียบเงียบมาแปลกกันมา
คนทำงานไม่มีมา
ไปทำงานไง
มาลงมาเลยลงมาเลย
เอา
ลงมาคุยกันหน่อย
ผู้ว่ามาเร็ว
โอ้ย
และพี่สกของเรานั้นเสียงดังมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับเนาวรัตน์ สวัสดีครับ
พี่นวรัตน์อยู่บำรุงครับ
สกนวรัตน์ครับท่านผู้ว่ามาครับ
พี่สพี่สกท่านตอนนั้นเป็นสกที่น่ารัก
เอาโผล่หน้าเข้ามาเลยเร็ว
คือไปไหนก็จะเอาลูกชายกระเตงไปด้วย ไปฝึกงานอ่าลูกชายแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนะลูก
สวัสดีครับผมเด็กชายปวลิศบำรุงน้องบอสครับ
น้องบอสเออเป็นบอสจริงไงเป็นบอสพ่อเนี่ยเป็นนายเป็นนายพ่อเนี่ยเออดีนะรักดีฮะดีดีดีอ่ะ
น้องบอส
ก็เนี่ยอยู่กันแบบนี้เพราะว่าที่เนี่ย
เออ
ก็เป็นข้าราชการพวกบาดเจ็บพวกนี้อยู่ระบายน้ำอะไรบ้าง
อ๋อ
กลางวันเข้าไปทำงาน
อยู่ในเขตนี้เนี่ย
ครับอยู่ที่เขตเนี่ยขึ้นกับเขตหนองแขมนะ
สรุปว่าไม่มีใครลงมาหาเรา
อยู่กันป่ะล่ะกลับมายังอ่า
เออ
อาจจะมีมีมั่งมีมีมั่ง
กลัว
ก็ได้รับแจ้งจากประชาชนแล้วนะครับว่าขณะนี้เพลิงไหม้กำลังหนักมากแล้วก็ยังควบคุมไม่ได้
อันนี้เป็นเป็น บ้านพักสวัสดิการของข้าราชการกทม
ครับ
โอเค ไม่เป็นไรไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้มีกำลังประสานงานกับทางเขต
เขามาทำงาน
วันอาทิตย์นี่นะ
อยู่นะครับคุณผู้ชม
ไม่รู้มีงานเปล่า ว่าเก็บอะไรเงี้ยพวกนี้มาที่ต้องทำไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่เจ้าที่เขตอยู่ใช่ไหม
รับทราบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
คนนอกสำนัก
ก็ ส่งข่าวแล้วประสานงานต่อเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
รวมกัน
พระคลองมหาสองก็เป็นคลองสำคัญที่เชื่อมคลองบางไผ่ออกภาษีเจริญก็ตัวระบายน้ำหลักเหนือใต้นะของเขต หนองแขม
ใช่
ทีนี้ที่ผ่านมาไม่เคยมีการลอกคลองเลย
ไม่มีดีแล้ว
แล้วก็ก็เลยจะลอกได้ก็ต้องทำเขื่อนก่อนถ้าไม่งั้นพอตักจ้วงมันก็ตลิ่งพัง
อืม
ทาง
ครับ
ก็ทำเขื่อนโดยเฉพาะใต้ไอ้ตรงถนนเพชรเกษม
ใช่ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตะกอนมันสูงมากแต่พอตอนทำปุ๊บเนี่ยก็ต้องบล็อกน้ำพอบล็อกน้ำปุ๊บหน้าฝนมาซวยเลย
เนี่ย
น้ำท่วมเลย
ช่วง
นั่นก็ว่าก็อาจจะปล่อยให้น้ำมันไหลก่อนช่วงนี้
แต่ก็ทันใจนะเรียนเรียนปุ๊บก็จบเร็ว
แต่ว่ามันต้องแล้วแต่สำนักนะดูสัญญาให้ดีนะสัญญามันต้องมีอยู่อะ
ได้ไปเข้ามา
แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยแล้วก็โกยออกให้ถึงลบสองเมตรห้าสิบก็จะได้เหมือนเป็นแก้มลิงธรรมชาติเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็ดันน้ำให้ออก
ใช่
ต้องมีเครื่องดูดน้ำด้วยไหมท่านสำนัก
ดูน้ำเพิ่มเพิ่มขนาดฮะที่ปลายเนี่ยปลายทาง
ได้กี่คิวเซกในตรงนี้
เดิมมันเก้าแต่ตอนนี้ตอนที่ปรับเนี่ยคือระหว่างระหว่างปิดนี่ก็เอาเครื่องห้าห้ามาใส่ก็จะปรับเป็นสิบสองครับ
อ๋อ โอเค
สองคิว
จะถามอะไรเพิ่มไหมพวกเราตรงนี้ ถามอะไรเพิ่มไหมไม่ถามไงโอเค
โอเคท่านขึ้นรถเลยไปนี่
ไปจุดต่อไปเลยนะ
สี่แยกตะบุญ
โอเค
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวเราไปต่อกัน
ใต้สะพานใต้สะพาน
ฮะ
ที่ชุมชนถัดไปครับ
เอ่อไปที่สี่แยกตะบุญครับ
ไปที่สี่แยก
คือเขามาดูเรา
อ่าเป็น
ตะบุญ
เหมือนเราไปตัวตลกอ่ะตัวประหลาด
เป็นบ่อพักน้ำ ที่จะเอาน้ำลงคลองภาษีเจริญ
มา
นะอันนี้สำคัญมากเลยใต้สะพานสูง
เออนี่ไง
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
นะ ครับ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 